ก่อนจะดูคลิปนะครับ ฝากกดติดตามช่องเพื่อนผมเลยนะครับ ชื่อช่อง nephonym นะครับ ฝากไปกดติดตามให้ด้วยนะครับ ให้ถึง 1,000 ผู้ติดตามนะ แล้วก็อีกช่องหนึ่งนะครับ ช่อง l meyulov นะครับ ก็ฝากกดติดตามเพื่อนผมด้วยนะ ให้ถึง 1,000 นะครับ โอเค เดี๋ยวเรา ไปเริ่มคลิปกันเลยครับ โอ้ตอนนี้ฝนก็ตกเลยนะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพชรนักสู้เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็มาเล่นเกม 99 คืนในป่านะ คือผมอยากให้เพื่อนผมอะ ถึง 1,000 ผู้ติดตามนะครับ ก็นั่นแหละ ก็ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับ เดี๋ยวผม ฝากลิงก์ไว้ ใต้ล่างคลิปนะครับ ตอนนี้ผมก็เล่นคนเดียวนะ เหมือนเดิมครับ ใครอยาก ทำคลิปกับผมนะครับ พรุ่งนี้นะครับ ก็คอมเมนต์มานะ อยากเล่นกับผม อยากเล่นกับผมอะไรแบบเนี้ย อันนี้ก็เป็น ผมมีแค่3 ID นะครับ ใน Roblox นะ เมื่อกี้ผมกำลังนึกอยู่นะ โอเค กองเหรียญนะครับ สามารถไปซื้อของได้นะ เพราะว่ามีคนที่คอมเมนต์เขาบอกผมว่า ไอเหรียญเนี่ยมันสามารถเอาไป ซื้อของได้นะครับ ไอที่มันจะเป็นเขาเรียกอะไรวะ เหมือนม้า บอกไม่ถูกเหมือนกันฮะ เขาจะเอาของมาขาย แล้วผมต้องไปซื้อตรงนั้น แล้วเขาบอกว่า เราสามารถไปช่วยเด็กได้นะครับ แต่ว่าเราจะต้องไปบ้านสีเขียวนะ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าบ้านสีเขียวมันอยู่ตรงไหนนะครับ ต้องให้แบบว่า คน ต้องให้น้องๆเขามาเล่นด้วยนะครับ ผมถึงจะรู้นะ โอเค ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับผมด้วยนะครับ ให้ผมมีผู้ติดตามถึง 3,000 นะครับ ขอให้เป็นไปได้เถอะ ผมขอแล้วกันนะ ผมอยากได้ภายในสิ้นปีนี้นะครับ หรือจะมากกว่านี้ก็ได้นะ มากกว่า 3,000 ก็ได้นะ ถ้าคนดูเมตตานะครับ ก็นั่นแหละ ช่วยกัน กดติดตามให้หน่อยนะ ใครอยากคุยอะไรผมก็คอมเมนต์มาได้นะครับผม คุยกับทุกคนแหละ ถึงจะมีเกรียนมั่งมีปั่นมั่งก็คุยได้หมดนะฮะ แต่ถ้าเกรียนมากๆผมก็อาจจะไม่คุยด้วยนะ เพราะว่ามันมี น้องคนหนึ่งครับ เขาด่าผมว่ากากไอ้ไก่อะไรแบบนี้ หนึ่งหนึ่งกับผมเปล่าอะไรแบบนี้ แต่จริงๆผมก็ไม่อะไรนะครับผมเข้าใจฮะ เป็นวัยกำลังห้าวนะ ผมก็ไปดูช่องเขานะครับ โห หัวเกรียนชิบหาย เขาเรียกเด็กหัวเกรียนนะ แต่ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ แต่ผมเข้าใจนะ เด็กมันก็จะประมาณนี้แหละ ส่วนใหญ่ที่เด็กเป็นแบบนี้กันก็เพราะว่านั่นแหละดูช่อง ที่แบบว่ากินเกรียนไง แล้วก็เอามาทำตามอะไรแบบนี้ครับก็คือการลอกเลียนแบบไปแหละ <coughs> ไม่รู้วันนี้ผมพูดรู้เรื่องแล้วนะผมจะพยายามพูดให้รู้เรื่องให้มากที่สุดแล้วกันนะ เพราะว่าคนก็ไม่ได้คอมเมนต์มาไงผมก็เลยไม่รู้ว่า วิธีการพูดของผมเนี่ยมันงงไหมหรือว่า คนไม่เข้าใจกันบ้างไหมอะไรแบบนี้ฮะ บางทีผมก็พูดวกไปวนมานะ บางทีก็ไม่รู้ตัวเองครับ ผมไม่รู้ตัวเอง ว่าตัวเอง พูดวกไปวนมานะ บางคำผมพูดไปแล้วบางทีผมก็พูดซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับไม่รู้เพราะอะไรนะ แต่ก็ช่างมันเถอะ เรามาโฟกัสที่เกมดีกว่าครับ <coughs> เฮ้ย เหมือนผมจะเจอ สมบัติว่ะ หีบสมบัติครับผม เฮ้ยเจอถ่านหินด้วยว่ะ โหดวงดีเกิน สวยสวยสวยแล้วก็เจอห้องน้ำด้วยครับ ห้องน้ำนี้มีอะไรหรือเปล่านะ มีผีหรือเปล่าผีห้องน้ำไหม <laughs> ผมไม่มีหรอกเฮ้ยได้เจอถ่านหินว่ะสวย เฮ้ยเปิดหีบว่ะ อย่าบอกนะ ว่ามีอะไร ว่ามีอะไรลุ้นอยู่ โอ้โหเปิดมาไม่มีหาอะไรเลย สภาพ มันหลอกเราแต่ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยเราก็ได้ถ่านหินมานะ ขออภัยนะครับสำหรับคำหยาบ มันก็นิดนึงนะไม่เยอะมาก นานๆทีจะพูดนะครับ <laughs> โอเค ตอนนี้เราก็ได้ถ่านหินแล้วเราเอามาใส่เลยครับผมบอกเลย ไฟจะดับช้ามากนะ อย่างไงเราก็ต้องเอาตัวรอดจากไอ้พวกไอ้นั่นแหละ ไอ้พวกที่บูชายัญอะไรพวกเนี้ย แต่ถ้าใครแบบว่าดูแล้วผมดูช่องผมแล้วขัดใจนะ สามารถกดเลิกติดตามได้นะครับ อันนี้ผมไม่ว่ากันนะ เพราะว่านั่นแหละ เฮ้ย เจอหมาป่าปะ เพราะว่าบางคลิปที่ผมทำบางคลิปมันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ มันก็จะเดิมๆนะ รูปแบบเกมก็เหมือนเดิม โอเค ตอนนี้เราได้สเต็กแล้วนะครับ เฮ้ย เชี่ย โอ้ ผมตาย ชิบหาย โอ้ ไม่น่าออกมาเลย เรียบร้อยครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย